อุ้ย อุ้ย เอาอยู่ทางไหนทางไหนทางไหน อุ้ยคุณนุ่นเนตรค่ะนี่ค่ะกุญแจรถคุณนุ่นเนตรค่ะ รถนี้เป็นของคุณแล้วอย่ายกล้อนะคะอ๋อไม่ใช่ลืมไปรถตู้ ไปขึ้นสตาร์ทรถก่อนบีบแตร3 ครั้ง อุ้ย อุ้ย เอาอยู่ทางไหนทางไหนทางไหน อุ้ยคุณนุ่นเนตรค่ะนี่ค่ะกุญแจรถคุณนุ่นเนตรค่ะ รถนี้เป็นของคุณแล้วอย่ายกล้อนะคะอ๋อไม่ใช่ลืมไปรถตู้ ไปขึ้นสตาร์ทรถก่อนบีบแตร3 ครั้ง กดล็อกก่อน รถจริงปะเนี่ย รถจริง เอาเปิด ไปขึ้น
ถอดรองเท้า
เอามากระเป๋ามา ใส่ไปเหอะรถตัวเอง
มันเปื้อนเดี๋ยวมันเปื้อน
ใส่ไป เขามีที่รองเดี๋ยวล้างได้เนี่ยเราก็ใส่ชุดสวยด้วยอ่ะ สตาร์ทรถบีบแตร3 ที บีบแตร3 ทีบีบแตร3 ทีรวยๆขนเงินขนทอง
Update Today.